เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Heart Rocket คนเดิมนะ ตอนนี้เรานั่งอยู่บนจักรยานเอ้ย ยืนนี่หว่า <laughs> ยืนอย่างสงบ
ยืนยืน
อันนี้ มืดแล้วมืดแล้ว
เดี๋ยวไปหาแสงสว่าง
<laughs> ดำแบบดำแบบอ๋อ
สู่แสงสว่าง
นี่เห็นอยู่ โอเค ตอนนี้เรากำลังวนรอบพลาซ่านะฮะมีน้องอมคอยช่วยเหลือ
สองนิ้วแป๊ก
<laughs> มันไม่เห็นมันมืด
เอาเหรอ
มืดแบบมืดสนิทเลย
อ่ะ
โอเค แสงรถ
เอ้ย จอดนะครับ
ลงเลย <laughs> ลงเลย โอเค เอาต่อเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่เรียนพิเศษครับ <laughs> เราก็ ไปต่อไหม
ไปไหมล่ะ
ไปต่อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย 3 โอเค
หนีเร็ว
ถ่ายคลิป <laughs> รอแป๊บนึง ไปนะต่อนะ น่าจะเห็นเงาแล้ว ยืนเต็มเป็นสง่าโดนด่าเต็มเต็ม
จึงขึ้น
<laughs> แน่ๆโอมโอม สองมือ
นี่ รถข้าเจ้าถอยหนู
เดี๋ยว ปีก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  โอมหันหน้ามาหน่อยก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> เห็นแต่แว่น <laughs> ไป
สวัสดีครับ
1 นาที 26แล้ว โอเค ท้ายถึง2 นาทีไปเลยนะครับ
อุ้ย
วันนี้เราก็จะมาบนพลาซ่ากันไปตามๆกัน เอากี่รอบดี
Crazy baby
เว้ยเว้ยเว้ย มือ งง ถ่ายตรงไม่ได้
เอาไว้อ่ะ
โอ้ย ลองมาทำดู เขาจับเองมือนึง ถ่ายกล้องมือนึง
ใครทำอย่างนั้น
นั่นไงเอาอีกแล้ว มืดอีกแล้ว โอเค จะ2 นาทีแล้ว ก็อย่า <laughs> ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม่รู้จะทำคลิปนี้มาเพื่ออะไร
อีเจ็กเลย
โอเค ไปละ